เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม สวัสดีครับ มีความสุขกับชีวิตนะครับ วันนี้เราจะพากันไปหลวงพระบาง เพราะว่าที่ลาวเนี่ยหยุดวันจันทร์นะฮะ ก็จะเป็นวันสร้างตั้งแม่ยิงครับผม สตรีสากลนะครับ Women Day นี่ก็มาได้ประมาณ 30 นาทีแล้วครับ จากหงสาครับ บรรยากาศรอบๆ โอ้โอ้ใครซี่คือเมื่อคืนนี้นอนแต่หัววันครับ ก็เลยแบบเหนื่อยครับเมื่อยก็เลยต้องนอนครับนอนพัก นี่มากับบ่าวหลวงพระบางผมล่า <laughs> นี่บ่าวหลวงพระบางมา เดี๋ยวเจอกันครับ ที่หลวงพระบางเดี๋ยวดูไปนี่หลวงพระบางก็มีถนนหมายเลข3แต่เป็นหมายเลขไม่ใช่หมายเลข3เนาะมันเป็นโค้ง <laughs> เหมือนน่านเลยนะ
สี่
สี่เหรอ มันจะวกเป็นสี่เหรอ นี่โค้งอีกนะครับ นี่เฮ้ยแค่แน่ถึงแล้วเชียงแมนเชียงแมนว่ะอย่างก็
เป็นไร
ถูกแล้วอุ้ยเรืออยู่โน่นนะครับ
กำลังมาลำนี้ออกเหรอออกเลย
นี่บรรยากาศในบัสครับคนเยอะเหมือนกันอยู่ฝั่งนู้นหน้ามืดมันมืดอยู่ที่หลวงพระบางอยู่ตรงนู้นครับไปแล้ว
มีความสุขเนาะ
ถึงแล้ว เราพักที่นี่ครับ วิลล่ามหาโชค นี่ มีสระว่ายน้ำด้วย ห้องก็โอเคครับ ราคาถูกประมาณแสนต้นๆครับเขาลดราคาช่วงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินจะไปกินข้าวปุ้นครับ ร้านใกล้ๆนี่เลย เลย ร้านข้าวปุ้นโอเคมา นี่เป็นข้าวปุ้น น้ำพริกนะ มีเครื่องปรุงต่างๆนานา ยี่กินกันครับ มาแล้ว ช็อกโกแลตครับ นี่ครับบรรยากาศเมืองหลวงพระบาง บ่ายโมงครับตอนนี้ ผมกำลัง หลังจากทาน ชาเขียว เสร็จแล้วก็จะไป หาร้านนวดครับ <laughs> วันนี้คนแคมป์โขงคึกคักมากครับ เนื่องจากเดี๋ยวจะเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดยาว คนก็มาเที่ยวกันเยอะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
ไปเวียเฮาไปลอยน้ำ
ไปใส่ลูก
ไปเบิ่งฝันยุ่น
ขึ้นแคมป์ทางไหม
อยากเห็นเนี่ย ไปก่อนไปเบิ่งหายุ่น
สามสาว
ที่ไกลเนี่ย
ฮันเด้หน้านี่นะ
พอเบิ่งไม้ก็
ไปบื้อเดียวแล้วก็กลับนะลูก
ซื้ออันเดียวอันนึงก็บ่ได้
มาซื้อ เอิ้นใครซื้อ
ซื้ออันเดียวกินกัน
ไปเดี๋ยวไปซื้อข้างหน้า
ซื้อกัน
เฝ้าไปเฝ้าไปลูกไปเห็นก้อนเมี่ยงน่ะซื้อ สั่งแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเจ้า
เจอกับพวกเราในอาทิตย์ต่อไปแล้วกันนะ ขอบใจได้ขอบใจสาวๆคุณโฮงเนี่ยหนุ่มๆคุณโฮงแล้วกันนะ บ้าน
ลูกนี้เนี่ย แลมทอด
แลมพัด
แลมพัด
โยเกิร์ต
เออโยเกิร์ตมีรสอยู่นะ
มีหลายรส ซีม
ลุงรสอย่าง โยเกิร์ต คอมเมนต์มอแล้วโอเค ช็อกโกแลตขอบใจนะลูกขอบใจแหละ อ่ะถ่ายรูปกัน อันนี้ช็อกโกแลตเหรอคะ อันนี้โยเกิร์ตนะคะไปเลยไป
มีน
ไปเธอจะกินอะไรนะ
โรตี
ไป
ไปกินน้ำกัน แมวเอาวัว สมนิดนึง อยากกิน ช็อกโกแลต
ลูกเบิงเมนูก่อนเห็นฮู้บอก
โรตีไข่ โรตี ธรรมดาคือนม
สั่งเลย